แน่นอน นี่คือบทความรีวิวเกี่ยวกับ Suzuki Swift 2026 ความยาวประมาณ 800 รีวิว Suzuki Swift 2026 สปอร์ตเล็กหัวใจใหม่ประหยัดกว่าเดิม Suzuki Swift 2026 ยังคงรักษาภาพลักษณ์ของรถยนต์แฮชแบ็กที่ให้ความรู้สึกสปอร์ต ขับสนุกและเป็นมิตรต่อผู้ขับขี่เช่นเดิม แต่ครั้งนี้มาพร้อมกับการปรับโฉมครั้งใหญ่ในหลายด้าน ทั้งภายนอกภายในและขุมพลังใหม่ที่เน้นประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนเมืองยุคใหม่ที่มองหารถขนาดเล็กคล่องตัวแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยรอออกแบบภายนอกสดใหม่และพรีเมียร์ รูปลักษณ์ภายนอกของ Swift 2026 มีการปรับปรุงให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น โดยเน้นไปที่ความเรียบง่ายและโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบเลดทรงใหม่ที่ดูคมชัดขึ้นมาพร้อมกับ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เสริมความสปอร์ตด้วยกันชนหน้าทรงใหม่ที่ดูดุดันวอถังของ Swift 2026 ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ความโค้งมนแต่ถูกปรับเส้นสายให้ดูทันสมัยขึ้น และมีการเลือกใช้สีตัวถังใหม่เช่นสีแดงหลังคาดำ สีน้ำเงินเมทัลลิก และสีขาวมุกหลังคาลอยหรือ Floating Roof ยังคงเป็นจุดเด่นเพิ่มความโดดเด่นในแบบรถแฮชแบ็กสไตล์ยุยในห้องโดยสารเทคโนโลยีล้ำสมัยและวัสดุใดในห้องโดยสารมีการอัปเกรดทั้งวัสดุและเทคโนโลยี โดยซูซูกิเลือกใช้วัสดุที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้น ทั้งเบาะผ้าแบบทูโทนหรือรุ่นท็อปที่หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง แผงคอนโซลใหม่ออกแบบให้ใช้งานง่าย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติช่อง USB-C สำหรับชาร์จอุปกรณ์และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็ถูกรวมไว้ในรุ่นมาตรฐาน ซึ่งช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกตำแอร์เรื่ององค์ยนต์ใหม่ประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมวิฟ 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 1.2 ลิตร Dual Jet พร้อมระบบ Mild Hybrid SHVS รุ่นใหม่ล่าสุดให้กำลังประมาณ 82 แรงม้า แต่เน้นประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันเป็นหลัก โดยซูซูกิเคลมว่าอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ 25-27 กิโลเมตร ลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่รอเปลี่ยนมาใช้ระบบ Mild Hybrid ทำให้ Swift 2026 มีแรงบิดที่ดีขึ้นในรอบต่ำเร่งได้ไหลลื่นขณะอยู่ในเมืองและยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 อย่างเห็นได้ชัดเหมาะสำหรับผู้ขับที่ต้องการรถที่ประหยัดและรักโบบอความปลอดภัยครบครันในรุ่นทอปานความปลอดภัย Swift 2026 จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือการขับขี่มากมาย เช่นบเบรกอัตโนมัติ Dual Sensor Brake Super บเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure WARR บควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ High Beam S ลองมองรอบคัน 360 บช่วยควบคุมการทรงตังลมนิรภัย 6 ตำแอร์ถือว่าเป็นหนึ่งในรถแฮชแบ็กเล็กไม่กี่รุ่นในตลาดที่มีฟีเจอร์ความปลอดภัยในระดับนอการขับขี่และสมรรถนะคล่องตัวและขอ Suzuki Swift ยังคงขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวในเมือง ด้วยขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาและพวงมาลัยที่แม่นยำระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงให้รองรับการขับที่นิ่งและนุ่มนวลมากขึ้น ตัวรถเกาะถนนดีในโค้งและให้ความมั่นใจเมื่อขับด้วยความมบบเกียร์ CVT ถูกปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้น ขับได้อย่างนุ่มนวลต่อเนื่องและยังรองรับการขับแบบประหยัดพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาและรุ่นย่อยในประเทศไทย คาดกลประเทศไทยคาดว่า Suzuki Swift 2026 จะมีให้เลือกประมาณ 3 รุ่นย่อยได้แอร์รุ่น GL พื้น GLX กอลน GLX RS รุ่นท็อปสปอาคานาจะเริ่มต้นที่ประมาณ 620,000 ถึง 720,000 บาท ขึ้นอยู่กับออปชันและเทคโนโลยีที่ต่อ Suzuki Swift 2026 คือรถแฮชแบ็กที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถเล็ก ขับสนุกปลอดภัยและประหยัดน้ำมันโฉมใหม่มาพร้อมการออกแบบที่ทันสมัย ภายในอัดแน่นด้วยฟีเจอร์และเครื่องยนต์ใหม่ที่ตอบโจทย์ยุคแห่งความยั่งยืน เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถคันแรก หรือรถคันที่ 2สำหรับใช้ในเมืองอย่างแท้จริงงากอคุณต้องการเพิ่มเติมในรูปแบบ YouTube เช่นหัวข้อคลิป Hashtag คำอธิบายและอื่นๆ แจ้งได้เลยครับ แน่นอน นี่คือบทความรีวิวเกี่ยวกับ Suzuki Swift 2026 ความยาวประมาณ 800 รีวิว Suzuki Swift 2026 Sport